ยะตีมทีวี สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตัจวีด สาสตร์แห่งการอ่านอัลกุรอานได้มีโอกาสมามุซากะเราะห์ ทบทวนความทรงจำกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในครั้งนี้จะพูดถึงเรื่องสระสุดท้ายนะครับ ท่านพี่น้องคงจะจำได้นะครับว่าสระสุดท้ายได้แก่สระอะไรครับท่านพี่น้องครับ สระภาษาอาหรับมีทั้งหมดสิบเอ็ดสระ ฟัตฮะห์ กัสเราะห์ ฎอมมะห์เป็นสระอัศลียะห์หรือสระหลัก ฟัตฮะตัยกัสเราะตัยฎอมมะตัย มัดฟัตฮะห์มัดกัสเราะห์มัดฎอมมะห์ ชัดดะห์สุกูน แปดสระนี้เป็นสระฟารอียะห์หรือสระกระจายครับ ท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องก็ทราบมาแล้วนะครับว่า สระ ฟัตฮะตัยกัสเราะตัยฎอมมะตัยแทนจากอักษรนูนตาย มัดฟัตฮะห์ มัดกัสเราะห์ มัดฎอมมะห์ มัดฟัตฮะห์แทนจากอักษรอะลิฟ มัดกัสเราะห์แทนจากอักษรยา และมัดฎอมมะห์แทนจากอักษรวาว ส่วนสระชัดดะห์ เป็นสระผสมคำหรือสระที่ใช้สะกดคำ แล้วอ่านได้สองครั้ง สระชัดดะห์นั้น มีอยู่สี่ชนิด หนึ่งชัดดะห์ที่ตกอยู่บนอักษร ลามรอเรียกว่าชัดดะห์อัมกันอ่านแบบกระชับหรือเน้น เช่นบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม สองชัดดะห์ตกอยู่ที่นูน หรือมีมเรียกว่าชัดดะห์ ตะรอคีลักษณะแบบนุ่มนวลพร้อมกับกุนนะ หรือดังงุง หรือหน่วงเสียงสองฮารอกะห์เท่านั้นเช่นอินนัลลอฮะ ฆัมมัมบิฆัมมิน สี่ นะครับสาม ชัดดะ กอยรุมุมกินอ่านแบบไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าตกอยู่ในกฎของอิดกอมบิกุนนะนะครับ นูนตายหรือสระฟัตฮะไตกัสรอไตดอมมะไตที่เรียกว่าตันวีน นะครับพบอักษรเอยา วาวมีมนูนนะครับเช่นไม ยะกูลู ญันนาตุวะอุญูนแล้วครับ แล้วก็ชัดดะ ชนิดที่สี่นะครับเขาเรียกว่าชัดดะมุมกินอ่านแบบธรรมดา นะครับมีอักษรอยู่ยี่สิบ ยี่สิบสองอักษร ท่านพี่น้องก็จำอักษรตัวน้อยนะครับ มุมกิน มียี่สิบสอง ตรอคีสี่ นะครับ อัมกันสอง แล้วก็ตรอคีสอง และอ่านต่างกันนะครับถ้ามุมกินอ่านแบบธรรมดาเช่นอายานะยะตะซักกาวะฮายาเหล่านี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่ากอยรุมุมกินก็ตกอยู่ในรูปของอิดกอมบิกูนะเช่นไมยะกูลู ถ้าตรอคีอาลักษณะแบบนุ่มนวลเช่นอินนัลลอฮะกอมมัมบิกอมมิน ชัดดะอัมกันอ่านแบบกระชับหรือเน้นเช่น บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์นะครับเน้นที่ตัวลามรอห์มานิรอฮีมนี่ ทั้งนี้แหละทั้งนั้นท่านพี่น้องครับเราต้องใช้สระ ชัดดะ ให้ถูกที่นะครับมันตกอยู่ที่อักษรใด ก็ผมก็ได้พูดมาแล้วนะครับว่าถ้าหากว่ายานั้นนะครับต้องแยกนะครับ อย่างกะไมอย่างกูลุชัดดะกอยรุชัดดะกอยรุมุมกินตกในรูปของอิดกอมบิกุนนะ อายานะหรืออียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนนี่เรียกว่า ชัดดะมุมกินอ่านลักษณะแบบธรรมดาธรรมดาไม่เน้นนะครับไม่ใช่อียานี่ครับท่านพี่น้องครับคือการใช้สระ หรือว่าอยู่ที่วาว มิวากิน นะครับอัลอาวาลูนะ นี่ครับท่านพี่น้องครับ หวังว่าท่านพี่น้องคงจะแยกได้นะครับว่าสระชัดดานั้นใช้อย่างไรและตกที่อักษรอะไร อ่านแบบไหนท่านี้แหละท่านั้นนะครับก็ต้องพยายามแยกแยะนะครับ ส่วนสระ สุกูล หรือสระมตี หรือสระตายนั้นเป็นสระสุดท้ายของภาษาอาหรับคือสระที่สิบเอ็ดนะครับท่านพี่น้องครับแล้วก็มีอยู่สิบเอ็ดรูปแบบด้วยกัน ท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องอาจจะไม่เคยได้ยิน ว่าสระสุกูลนั้นแยกได้ถึงขนาดสิบเอ็ด รูปแบบนะครับ ชัดดะแยกออกเป็นสี่แล้วสุกูลแยกออกเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งนะครับสระสุกูล หรือสระมาตีหรือสระตาย จะปรากฏที่ฮุกกลมห้า ท่านพี่น้องครับ เมื่อพูดถึงฮุกกลมห้าแล้ว ท่านพี่น้องต้องนึกภาพเลยนะครับว่า ฮุกกลมห้าก็หนึ่งอิดกอม บิกุนนะ นะครับ มีสี่อักษร นูนตายหรือตันวีนพบยาวอมมิมนูน สองอิดกอมบิกอยริกุนนะ ลามรอ สาม อิซฮาดมีหกอักษรอาลิฟกีนฮาคอฮีนฮา สี่อิกลาบมีหนึ่งอักษรคือบา ห้าอิซฮาดนะครับอักประธานโทษครับห้าอิกฟาอักษรอิกฟามีเท่าไหร่ ซีนตายิมไซ ซอดดันกาฟฟาซากอฟ ดอดตอวอ ครับ ท่านพี่น้องครับ อาลิฟกับฮัมซะห์นับอักษรเดียวกัน จะเห็นได้ว่า นี่รูปแบบที่หนึ่งสุกูลตกอยู่ในฮุกกลมห้าฮุกกลมห้าก็ อิดกอม อิซฮาด อิดกอมบิกุนนะอิดกอมบิกอยริกุนนะอิกฟาอิกลับ อ้าวท่านพี่น้องครับจะเห็นได้ว่า อักษรอิซฮาดมีหกอักษรอาลิฟเยนฮาคออินฮาหรือว่าฮัมซะห์ นะครับ จะนำเสนอเช่นมันอามานะ รอซูลุนอามีนุน นะครับนี่แยกเฉพาะสระสุกูลเท่านั้นนะครับให้พี่น้องเห็นเป็นพอสังเขปนะครับ ถ้าไปถึงกฎของมันแล้วจะนำเสนอแบบครบละเอียด สอง อิดกอมุนบิกุนนะตินมีสี่อักษรเอีย วาวมีมนูนเช่นมันยะกูลู อันลักษณะกล้ำก็ไม่ ยะกูลู เยาไม่อีซียัสดุรุนะครับสาม นี่เราเน้นถึงเรื่องสระสุกูลนะครับท่านพี่น้องครับตกอยู่ในอิดกอมบิกอยริกุนนะมีสองอักษรลามกับรอเช่นมิร็อบบิฮิมกอฟูรุรรอฮีม เดี๋ยวท่านพี่น้องจะหาว่า กอฟูรุรรอฮีมไหนแล้วว่ามีตันวีนอย่าลืมนะครับท่านพี่น้องครับ ตันวีน ได้แก่สระฟัตฮะไต กัสรอไตดอมมะไตและตันวีนแทนจากอะไรครับท่านพี่น้องครับ ตันวีนแทนจากนูนตายคือนูนที่แฝงอยู่ในสระตันวีน จะเป็นฟัตฮะไตหรือกัสรอไตหรือดอมมะไต ท่านี้แหละทางนั้นท่านพี่น้องต้องเขียนตัวเต็มนะครับรอดอมมารูนูนสุกูลรุนนะครับจะเห็นได้พับจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าสุกูลนั้นอยู่แฝงอยู่ในสระดอมมะไตครับท่านพี่น้องครับเวลาของเราก็หมดแล้วนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.